สวัสดีครับ มา ต่อกันนะครับกับรีวิว
ฮะ
โคโตโบกิยะนะครับ
แพ็คโคสเตเลตฮะ
Flame Arms Girl Stellate
สเตเลตตอนนี้เราวันนี้ไปคราวนี้เรามาเป็นแบบแพ็คคู่เนาะทั้งตัว original ตัว original เขากับตัวแพ็คเสริมที่เป็นตัวเวอร์ชันชุดว่ายน้ำฮะ
ทำไมอันนี้มันเสริมแต่ว่ามันดูเพรียวบางกว่า
ให้มันเป็นชุดว่ายน้ำไง
อ๋อโอเค อันนี้คือ Stellate XF3 นะครับ plus ด้วยนะ
ซึ่งถ้าใช่ ถ้าตามลายผลิตตัวนี้เป็นตัวที่3
ตัวที่3เลยเหรอ
ลาย 3
แล้วคุณมีตัวที่1ตัวที่2ยัง
ไม่
เพิ่งมาโดนตัวนี้
ประเด็นคือเรารอให้มันอิ่มตัว นี่คืออันนี้คือเกาะเวอร์ชัน2น้องของน้องอยู่แล้วนี่คือเกาะเวอร์ชัน2จริงๆน้องมี3เวอร์ชันจะมีสีเทาแต่ว่าเหมือนแบบนี้แต่เป็นสีเทา
อ๋อ ครับ เอาง่ายๆ ผมสรุปให้เลยนะครับ น้องชื่อสไตเลตสเตียหรือสไตล์นี่แหละนะครับ STY
เดี๋ยวเรียกสติโกะแล้วแต่
สเตเลต
ถ้าในวงการเขาเรียกน้องสติโกะกัน
สติโกะเหรอ อ๋อสเตโกะสเตโกะก็คือตอนนี้มันก็จะมีตัวเวอร์ชัน3ตัวหนึ่ง
นี่เวอร์ชัน 3
นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น
ตัวชุดแม่น้ำ
เวอร์ชัน swimsuit นะดูนะฮะ นี่แหละ swimsuit นะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูตัวไหนก่อนอันดับแรก
นี่ก็ได้
ดูเวอร์ชัน3 XFT ก่อนนะครับ XF3 เดี๋ยวเราจะดูกล่องกันรอบๆก่อน เนาะ
มันมี
เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้เป็นตัวละครบทบาทสมมุตินะครับ ซึ่งค่ายทางค่ายโคโตโบกิยะเนี่ยเป็นออกแบบขึ้นมาเองถูกไหม
ซึ่ง
แล้วก็ใช้เกราะที่ได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรเอ่ย
ไม่ใช่ว่าเป็นเกาะด้วยมันจะแต่ว่าเนี่ยคือตัวจริงน้อง ออกตามสื่อ
อ้าวมีตัวจริงด้วยเหรอ
ตัวจริงน้องเป็นแบบนี้
อ้าวแล้วไอหุ่นตัวจริงนี่มีขายปะ
มี
มีด้วย
ราคาถูกกับ Flame Arms Girl ค่อนข้างจะเยอะอยู่ตัวจริงเนาะ 700กว่าบาท
อ้าวเยอะเลยเหรอ โคโตเนี่ยนะ โอเคแล้วคุณได้ซื้อมาไหมมันต้องเอามายืนคู่กันหน่อยนะผมว่า
เป็น original เป็น ไม่ ก็รอ ของเข้าละแต่รอมีเงินก่อน เพราะว่ามันจะมี
<laughs>
part เสริมที่มันจะได้ตัว
รอร้านขู่ก่อนบอกไม่รีแล้วนะ <laughs> รอร้านขู่
มันจะได้ตัวนี้ด้วยคู่กับตัวสติโกะอีกตัวหนึ่ง
อ่ะ
สติโกะเต็มบ้าน
ทีนี้เรามาดูกันนะฮะอุ้ยผมเห็นตัวที่มันจะเป็นคล้ายๆซามูไรอันนี้คือ
ไอ้หน้ามันเป็นแค่เอาหัวเป็นหัวน้องคือเอาหัวน้องไปใส่กับอีกตัวอีกลายหนึ่ง
เอาอีกตัวหนึ่งเลยเหรอ
ไปใส่กับชิ้นส่วนอีกลายหนึ่งซึ่งเป็นตัวพิเศษที่ว่าถาม
อ๋อ
มันจะเป็นตัวชุดตัวอีกซีรีส์ของเขาของโคโตโบเกียที่เป็นตัวชุดนักเรียน
ครับ แล้วทีเนี้ยคือเขาใส่มาบนกล่องเนี้ยหมายความว่าเล่นกับตัวนี้ได้
เขาแค่บอกว่าเอาหัวไปใส่ตัวนั้นได้แล้วจริงๆมันจะมีตัว limited ที่ขายแยกต่างหากที่เป็นสติโกะที่เป็นชุดแต่ว่าต้องซื้อที่ศูนย์โคโต
แล้วคุณมีไหม
ไม่
แล้วจะซื้อไหม โอเคเก่งมาก
ไม่
นะฮะเก่งมากที่สามารถ ระงับความยับยั้งชั่งใจ
เพราะว่าเราไปจ่ายให้ตัวอื่นแทน
โอเคอันนี้เป็น3หน้าที่จะมีให้นะครับในกล่องนะก็จะมีหน้าอะไรเอ่ยหน้ายิ้มธรรมดาหน้าฟินนะครับหลับตาแล้วก็หน้ายิ้มดีใจเนาะ
แต่ว่ากล่องละรุ่นเนี้ยมันข้อดีมันจะแถมผมแบบที่ไม่มี
โอเค
grip ไม่มี head grip ให้ จะมี
อะไรคือ head grip
ไอ้ส่วนข้างบนหัวดำๆเนี่ย ที่ปีกบนหัวเนี่ย
โอเค
จะแถมส่วนนี้ให้มันจะผมแบบธรรมดามาให้ก็โอเคอยู่เพราะว่า
ถือว่าโอเคไหม นี่ตรงนี้นะฮะที่พี่โจ๊กอธิบายเมื่อกี้นะครับจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยฮะกล่องผมที่ไม่มี head grip จะตรงกลางนี้เนาะ
แข็ง
โอเค อ่ะเดี๋ยวเอาตัวหรือว่าจะดูปักกระตือนก่อน
แล้วก็เตือนกันอะ
อันนี้นะฮะเป็นเย็บเล่มมา ตัวนี้ต่อใช้เวลากี่เรื่อง The Ghost ครับ
ไม่ถึงเรื่อง
ไม่ถึงเรื่องด้วย
เต็มมาแป๊บเดียวต่อแป๊บแป๊บเพราะว่าพวกนี้มันเป็นจริงมันเป็นตัวลายแรกๆที่เขาออกมาแต่แค่ว่ามันเป็นตัวเสริมขึ้นมาทีหลัง
นะ ตัวเสริม
คือชิ้นส่วนเขาไม่แข็งเขาไม่เยอะ
ก็คือไม่นาน
ไม่นานแต่แค่ว่าไอ้ตัวนี้ข้อดีของมันคือว่ามันจะได้
เนาะ
ชิ้นส่วนของตัวรุ่นเก่าด้วย
ใช่ใช่ใช่ ได้ชิ้นส่วนตัวรุ่นเก่าด้วยก็แสดงว่ามันก็
เปลี่ยนไปไปมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
มีแค่นั้นแหละชีวิตมันมีแค่นั้น
นะครับ อ่ะขอดูตัวจริงเลยนะครับเอามาดูเลย
ที่ต่
พี่โจ๊กต่อมาเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตในการถือให้
อตอนนี้จะเป็นชิ้นส่วนแบบรุ่นแรกเป็นแบบเป็น part รุ่นแรก
เฮ้ยเหมือนล็อกแมนเลยว่ะ <laughs> อุ้ย ตัวนี้ <coughs> ดูนะฮะ รอบๆ ผมเนี่ยผมนึกถึงอะไรรู้ไหมไอตัวนั้นน่ะ มิคุอ่ะ
ทุกคนก็ว่าเหมือนมิคุอยู่
<laughs> นี่นะฮะเอ้ย นะครับโอ้ยทำไมน้องแบบว่า กระโปรงสั้นจังอะเนี่ยดูดิ
ก็กระโปรงสั้นแหละ
มีกระโปรงยาวให้แบบว่าดูสุภาพเรียบร้อยกว่านี้ไหม
จริงๆไม่
ไม่มีแล้วเนาะ โอเค อ่ะ ตัวนี้เป็น Action Base นะครับที่แบบว่าแถมมาในชุดนะครับ
แล้วจุดเด่นของรุ่นเนี้ยมันจะแถม part เสริมที่เป็น part ผม แต่พิเศษที่มันจะสามารถติด add-on บนหัวได้เพิ่มเข้ามา
อันนี้เราพูดกันไปแล้ว ตรงนี้นะครับ
นี่ตัวปกติเขา
ตัวปกติ
ถ้าตัวพิเศษมันก็ต่างแค่ว่ามันจะเปลี่ยนแค่ part ส่วนอกกับ backpack ข้างหลังแล้วก็เปลี่ยน
ครับ
head grip เฉยๆท่อไอพ่นเครื่องบินเจ็ต
backpack นี่คืออะไรเนี่ยเป็นเหมือน ไอพ่นเหรอแล้วบินได้ไหมตัวนี้บินได้ไหม
บินได้
บินได้เนาะ โอเคน้องมีอะไรเนี่ยอันนี้คือปืนยิงแบบว่า
Gatling
เป็น machine gun หรือเปล่า
Gatling ไง
Gatling มีอะไรมาเล่นอีก
เปิน
ปืน ถ้าสมมุติว่าจะ เล่นคู่กันก็จะมีปืนตัวนี้แล้วก็มี
backpack ข้างหลัง
อ๋อนี่ backpack
ที่เปลี่ยนเป็นเครื่องบินได้แล้วก็ part เสริมผม
ก็คือเอาไปแทนในตัวไอพ่นตัวนั้น อ๋อนี่นะฮะไอพ่นตัวนี้สามารถที่จะแทนกันได้นะ
แล้วจริงๆน้องจะมี part ที่เป็นพวก missile มีสามใส่ missile แต่ว่ามันจะต้องเปลี่ยนแขนอีกข้างต้องเปลี่ยนกับแขนข้างนี้
Missile ก็คือ
ที่เป็น slot missile ที่ใส่
missile โอ้ missile นี่คือแบบดูยากมากเลยนะฮะเดี๋ยว นี่อันนี้คือ missile นะครับมี2อันนะ
มีสองอัน
ก็คือต้องเปลี่ยนกับตัวแขน
เดี๋ยว
ใช่ไหม
เอาติดเข้าไปที่แขน
อ่ะ ติดดิ
ง่วง คือตอนนี้ที่ติดไว้เดิมอ่ะมันจะเป็น part อาวุธแบบมีดพับ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยเราจะเห็นบ่อยๆในกันดั้มใช้กัน
ครับ มีดพับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูมีดพับนิดนึงนะฮะ นี่อย่างเท่เลยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตรงมีดพับตรงนี้เป็น
missile
missile อ่ะพี่โจ๊กเปลี่ยน
เชีย
เอาจริงสาว2ตัวเนี่ยก็คือได้ MGEX แล้วป่ะ
ราคาได้ราคาแต่ว่าไอ้นี้
ราคา
ยังขายอีกนิดนึงต้องมีอีกตัวคุณจะซื้อ MG ได้
อ๋อ
GX ได้ โอ้ย
โอ้ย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 หลุมดำเปล่าเกือบเกือบเกือบ
ยัง มิติ <laughs> ลี้ลับ
STYLET นะฮะ XF3 Plus
คือถ้าเทียบจริงๆอ่ะมันจะเป็นตัวที่ของมันจะไม่ค่อยเยอะด้วยความที่ว่า part มันไม่เยอะเท่าไหร่ถ้าเทียบกับตัวรุ่นใหม่ๆของ เฟรมอาร์ม หรือว่า
ผมว่ายิ่งต่อตอนนี้ยิ่งมันจะยิ่งแยกล่างไปเรื่อยๆตอนนี้
มันไม่เชิงว่ามันเพิ่มจำนวนขึ้นมาแต่หลังๆด้วยความที่ว่าโคโตมันจะปล่อยแบรนด์ตัวหลักเขาอะที่เป็นตัวรุ่นเละตัวหุ่นออกมาก่อนแล้วค่อยปล่อยตัวผู้หญิงออกมาที่หลัง
อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะฮะจากที่เป็นมีด ซ่อนอยู่ตรงนี้ก็กลายเป็น นี่เลย นะครับอะไรนะ
นิ่งไม่ใช่
ตอร์ปิโด missile อะไรสักอย่างนี่แหละ
แกลลิงเบา
โอเค แล้วคุณคิดจะเปลี่ยนหน้าน้องไหม
เปลี่ยน
เปลี่ยนบ้างเนาะเปลี่ยนทุกเดือนเดือนละครั้ง
แต่เพราะว่า ตามอารมณ์แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเปลี่ยน
ตามอารมณ์ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่าเอาเวลาไปต่อตัวอื่น
เอาเวลาไปทำงานดิหาเงินจ่ายแมงตัวอื่น
<laughs> อ๋ออุ้ย ยังไงนะ ทำงานได้เงินเอามาซื้อแมง
เติมแมงใช้ชีวิตทำงาน
ใช้ชีวิต ทำงาน
นอนพักนอน แมง
โอเคอันนี้คือ XF3 Plus นะครับมีอะไรที่อยากจะเล่าเพิ่มเติมอีกไหมตัวนี้
จริงๆเขามีสติกเกอร์มี decal คือไอ้ตัวเนี้ยมันเด่นตรงที่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นพาโมสาวน้อยเนาะ
ครับ อืม
มันจะมีข้อเด่นคือพวกนั้นเขาจะแถมหน้าเพจมา
อืมอืม
หน้าว่างแล้วก็มีติด decal
อ่า
แต่ตัวเนี้ยมันจะมีจุดหนึ่งที่มันไม่เหมือนชาวบ้านคือมันจะมี decal กางเกงใน
มี decal แล้วนะ
กางเกงใน
decal กางเกงในด้วย เยอะจริงๆ
ซึ่ง ก็คือจะเด่นกว่าตัวอื่น
ก็คือมีชุดชั้นในนั่นเองนะครับเป็นน้ำใช่ไหม
ไม่มา decal น้ำ
น้ำโอเคถ้าว่างก็ต่อนะครับ
แต่ว่าด้วยความที่ว่าเฟรม
แต่ผมว่าถ้ามันจบอย่างนี้แล้วพี่โจ๊กก็น่าจะ
ไว้อย่างนี้แหละ
พออยู่แค่นี้แล้ว
เพราะว่าจริงเฟรมอาร์มมันจะไม่ค่อยลักษณะของมันคือมันจะทำสีไม่เยอะมันถามว่าใช่ว่ามันจะทำมาให้ไม่เยอะอยู่แล้ว
เออ อ่า ครับ
แต่ว่าจุดที่ควรระวังคือข้อมือ
ข้อมือตอนดูข้อมือหน่อยข้อมือมีอะไรที่ต้องระวังเกี่ยวกับข้อมือครับผม
เขาจะหัก มันชอบหักบ่อยแต่ไม่รู้ว่าพระโคแก้ให้หรือยังเพราะว่ามันเป็นปัญหาตอนล็อตแรกๆเขาที่ข้อมือหักง่าย
อ๋อ
แต่นี้ล็อตใหม่นี้เป็นตัวรุ่นใหม่ละข้อต่อมือก็คงแข็งแรงมากคือระดับหนึ่งบวกกับว่าเขาขายเดี๋ยวนี้เขาทำขายแยกละ มีข้อมือ
ข้อมือตรงนี้นะฮะดูนะฮะโอเค
เพิ่มเข้ามา
เดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่งดีกว่านะครับเดี๋ยวเอา STYLET XS3 Plus เนี่ยเก็บไปก่อนตัวหนึ่งก็จะเป็น swimsuit นะครับ ช่วงก่อนหน้านี้ประมาณเดือนหนึ่งเนี่ย
เอาพักกระเทิน
ผมเห็นตัวนี้เนี่ยมาเรียกว่าโฆษณาอยู่ <laughs> ในหน้าเพจ
ผ่านเฟซบุ๊ก
Facebook นะครับโดยเฉพาะเพจอะไรนะ BA Showcase อะไร
นั่นคือสปอนเซอร์ไม่ใช่นั่นคือ
นะครับ สปอนเซอร์หลัก
แหล่งของแม่ของเรา
แหล่งแมง
นะฮะ
อ่ะตัวนี้ซึ่งที่ผมเห็นนะที่ยิง ad มามันจะเป็นตัวสีขาว
อันนั้นมันเป็น limited มันจะมีอันนี้คือตัว standard
อ๋อ
แต่ตัวนั้นนะมันเป็นตัว limited ตัวรุ่นใหม่อีกตัวอีกสีนึงตัวสีขาว
อันนี้คือ standard นะครับเป็นสีน้ำเงินนะ
ตัว standard คือสีจริงเขามันเป็นสีฟ้าฟ้าฟ้าน้ำเงิน
อันนี้พี่โจ๊กได้มานานหรือยัง
น่า2 เดือนมั้ง
2 เดือนละก็ประมาณนั้นมันจะเป็นตัวสไตล์เนี่ยครับที่ผมเห็นเนี่ยแต่ว่าจะเป็นตัวสีขาวไอ้ตัวนั้นผมเห็นแล้วชอบมากเลยนะแล้วก็จะมีไอ้จรวดที่เป็นโดรน มาทิ่มหัวด้วย <laughs> ตลกดิ
มีหมดเหมือนตัวนั้นทุกอย่างแค่คนละสี
เหมือนแค่คนละสีนะครับแล้วมี plan จะซื้อเพิ่มไหม
ตัวตีเลตนี้ ปล่อยไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งจะมาละ
swimsuit นะครับ swimsuit ตัวนี้เป็น one piece นะ one piece ก็หมายความว่ามีหนึ่งเป็นชุดว่ายน้ำที่เป็นชิ้นเดียวแล้วก็ข้อแตกต่างก็คือว่า
ฐานเขาดีกว่า
ตัวฐานเนี่ยจะเป็นลักษณะใสนะครับตัว action base นะอย่างตัวเนี้ยคือมันจะดูเป็น มันดูเป็นคล้ายๆอุปกรณ์สำนักงานมากเลย
ไม่เพราะว่าไอ้นี่มัน
ตัว XS3 เนี่ยนะครับ
แต่ถามว่าความสามารถในการรับน้ำหนักมันพอๆกันแหละ
แต่ว่าตัวใสเนี่ยผมดูนะถ้าคุณแบบว่าวางไว้เนี่ย
แต่ผมก็ล่วงไปข้างหนึ่ง
มันก็จะมี ขนหมาติดเข้ามาด้วยนะครับ
เราไม่ได้ทำความสะอาดใช่ไหมใช่
ผมบอกแล้วว่าให้คุณเนี่ยต้อง พักกันซื้อ สักพักหนึ่งแล้วก็เอาตังค์ไปซื้อไอ้ตู้นะครับตู้ใสตู้เก็บของเนี่ย
ไม่
ประมาณ 2-3 พันนั่นแหละ ก็ต้องเจี
ทิ้งไว้นั่นแหละ
ยดไปนะ
ทิ้งไว้นั่นแหละ
<laughs> ทีนี้มาดูตัว swimsuit นะครับรู้สึกว่าชิ้นมันจะเป็นชิ้นต่อเนื่องกันหรือเปล่าเนี่ยตรงบริเวณเอวเนี่ยใช่ไหม
ไม่มันแยกชิ้น
แยกชิ้นเหรอ อ๋อทำไมผมดูว่าเหมือนมันเป็นชิ้นเดียวกันเลยเนี่ย
คือตัว body หลักอะสีน้ำเงินอะเป็นชิ้นเดียวแต่แค่ว่าส่วนต่างคือส่วนสีดำกับสีขาว
ตรงนี้ อ๋อ แล้วผมหายไปไหนข้าง
มันหลดอยู่ในถุงไม่ได้เอาใส่
อ๋อ โอเค แล้วก็ดูน่ารักดีนะครับหน้าตา แล้วก็ถือปืนอะไรเนี่ยปืนฉีดน้ำป่ะ
ปืน กลเบามั้งถ้าจำไม่ผิด
ปืนกลว่าผิดรู
มองไม่เห็น แต่หลักๆหน้าก็เหมือนตัวก่อน
ก็คือเป็นตัวเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าก็คือเป็นเวอร์ชั่นของ
ลงไปชูแม่น้ำ
ชุดว่ายน้ำที่ทำมาให้เหล่าแฟนคลับ ได้สะสมเพิ่ม
แล้วจริงๆคือที่ทำไมต้องซื้อ2ตัวต้องมี2ตัวนี้เพราะว่ามันสามารถสลับชิ้นส่วนอาวุธและชิ้นส่วนแขนขาได้
ไว้ไง ครับ เพราะว่า เพราะว่าอาวุธมันก็ไม่เหมือนกัน
ก็คือมี main body คือตรงนี้คือถอดแขนออกแล้วใช้แขน
ใช่
Stylet ตัว original ได้แล้วใส่เข้าไปมันก็จะทำให้ดูมันเหมือนเกาะมัน เยอะขึ้น
ส่วนถุงน่องยาวเนี่ยมันก็ เรียกว่ามันก็ คล้ายๆกันนะกับตัวเดิมนะ
ไม่แต่นี่มันจะเป็นมันจะแทบเหมือนขาปกติอ่ะมันจะเหมือนมันจะเป็น
ขานี่มันจะเรียวลงเนาะแต่ว่าอีกตัวหนึ่งอะขามันจะแบบว่าข้างล่างนะมันจะดูมีเกราะเนี่ยเห็นไหม
มันจะ เป็นขาเกาะไงอันนั้นมันจะเป็นอารมณ์เหมือนชุดบางๆ
ขาเกราะ ใช่ใช่ใช่โอเคก็คือ swimsuit ไง
แล้วส่วน ในนี้ก็ถอดไปเครื่องบินได้
ข้างหลังไอ้ตัวไหนนะที่ผมถามว่าอะไรมาจิ้มหัว
โอ้ยร่วง
<laughs> อะไรที่มาจิ้มหัวน่ะ แล้วมันหักพังเลย
มันหลุด โอ้ย
ตรงนี้นะฮะส่วนชิ้นส่วนที่ว่าเป็นโดรนเดี๋ยวพี่โจ๊กจะแกะออกมาให้ดูนะครับ เป็นโดรนจริงป่ะ
เป็นโดรน
เป็นโดรนหรือว่าเป็นเครื่องบินครับ
เป็นตัวมันเล็กกว่ามันก็ต้องเป็นมันน่าจะมันเป็นโดรนแหละ
โดรนเนาะ
ตัวอย่างเงี้ย
ดูโดรนนะฮะ
แต่เพราะว่าตัวนี้มันเด่นที่ part ผมเพราะว่าจริงๆมันจะเหมือนกับตัวเก่าที่เขา เคยขายมาเป็นตัวรุ่นแรกของเขาที่มันจะเป็นตัว body เสริมที่มันจะได้แขนสีเนื้อแขนกับขาสีเนื้อ คือมันเน้น part หัวที่ว่ามันจะมีปีกมีเอา อุปกรณ์เสริมเป็นหูข้างบน
โดน จิ้มหัวนะครับแล้วก็มีหน้าเป็นยังไงนะ
หน้าเหมือนตัวเมื่อกี้ มีสามหน้า
หน้าที่แบบว่าทำตาอย่างเงี้ย
ถ้าหน้าทำตาไม่มีมีนะมีเฉพาะกล่องใหม่
เอาเหรอ
มีเฉพาะในกล่องสีเงิน
อ๋ออ่ะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็หูแมวมันตั้งขึ้นได้ไหมเนี่ย ทำไมมันเป็นหูตูบ อ๋อได้
มันหมุนได้แล้วมันจะมี part หูโตบด้วยมีหูโตบ
อ๋อมีพาดหูตูบแยกอีกเหรอ
แต่ไม่ได้ติดไม่ได้แกะแผง
อ๋อโอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับชื่ออะไรนะ Stylet
เซเลต
Frame Arm Girl
หรือที่ภาษาในวงการเขาจะเรียก FAG เซเลต
สเตโก โอเค นะครับเดี๋ยวถ้ามีสาวๆคนใหม่ เซตใหม่มาเดี๋ยวก็จะเจอกันอีกกับพี่โจ๊กแน่นอนนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับกับ2คนนี้นะฮะ Stylet XF3 และ Stylet Swimsuit Swimsuit <laughs> นะครับผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย